สถานีตำรวจภูธรโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตรร่วมดำเนินงาน ภายใต้โครงการ Royal Thai Police Cyber Win Rate
สถานีตำรวจภูธรโพประทับช้าง มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ในการตรวจงานของท่านพันตำรวจเอกอนุกูลดาวลอย รองผู้บังคับการจังหวัดพิจิตรพร้อมคณะผู้ตรวจงานในครั้งนี้ ปัจจัยสำคัญในการเลือกพิจารณาหมู่บ้าน การคัดเลือกหมู่บ้านหรือชุมชนนั้น ข้าราชการตำรวจชุดชุมชนสัมพันธ์ ได้คัดเลือกพิจารณาความพร้อมของชุมชนนั้น และมีความสมัครใจในการเข้าร่วม ในการปฏิบัติการโดยเรียงลำดับความสำคัญดังนี้ 1. ปัญหาอาชญากรรมที่ไม่มีผลการจับกุมในพื้นที่ 2. การแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่นั้น 3. ปัญหาขัดแย้งในพื้นที่นั้น ซึ่งทางชุดชุมชนสัมพันธ์ของสถานีตำรวจภูธรโพประทับช้าง ได้คัดเลือก 5 หมู่บ้านดังนี้ 1. บ้านโรงวัว 2. บ้านเนินตาล 3. บ้านสปทุม 4. บ้านคลองยาง และ 5. บ้านหนองหัวปลวก แผนการปฏิบัติงานตามแนวทาง 7 ขั้นตอนตามแบบโครงการ Royal Thai Police Cyber Village มีดังนี้ โดยมีขั้นตอนทั้งสิ้น 7 ขั้นตอน 2. การมีส่วนร่วมของประชาชน อบรมวิธีการและการแจ้งเหตุต่างๆ ให้กับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเพื่อเป็นเครือข่าย ในการป้องกันอาชญากรรมภาคประชาชน 3. โครงการการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการป้องกันเหตุอาชญากรรมระดับตำบล โดยการคัดเลือกผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนเข้าไปร่วมอบรม ภายใต้โครงการ Stronger Together ส่วนที่ 1 การบันทึกข้อมูลผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ Application งานป้องกันปราบปราม ส่วนที่ 1 การบันทึกข้อมูลผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ Application KMPPP โดยวิธีการนั้น กล่าวดังนี้ก่อนเริ่มโครงการเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรโพประทับช้าง จะทำการปักหมุดหมู่บ้านเป้าหมายทั้ง 5 หมู่บ้าน โดยให้ประชาชนประเมินแบบสอบถาม ผลการประเมินก่อนโครงการ ผลที่ออกมาคือ ประชาชนในหมู่บ้าน ยังไม่ค่อยมีความมั่นใจในความปลอดภัยของพื้นที่ที่ตัวเองอาศัยอยู่ จึงทำให้หมุดในโครงการเป็นสีเหลืองทั้ง 5 หมู่บ้าน ส่วนที่ 2 การใช้สื่อโซเชียลมีเดียในการเข้าถึงประชาชน หมู่บ้านที่เข้าร่วมเครือข่ายชุมชนผ่านแอปพลิเคชัน Line น้อยที่สุด ได้แก่หมู่บ้านโรงวัว โดยมีประชากรทั้งหมด 333 คน เข้าร่วม 52 คนคิดเป็น 15.61% ส่วนหมู่บ้านที่เข้าร่วมมากที่สุดได้แก่หมู่บ้านหนองหัวปลวก โดยมีประชากรทั้งหมด 250 คนเข้าร่วม 93 คนคิดเป็น 37.20%ในส่วนของแอปพลิเคชัน Clubhouse เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดชุมชนสัมพันธ์ได้ใช้ Clubhouse ในการร่วมประชุมกับหมู่บ้าน หรือชุมชนอย่างน้อย 2 ครั้งในรอบ 3 เดือน ในส่วนของเพจ Facebook ของสถานีตำรวจภูธรโพประทับช้างนั้น โดยมีประชาชนผู้ติดตามจำนวน 173 คน และ Facebook เพจหลักของสถานีตำรวจภูธรโพประทับช้าง มีจำนวนผู้ติดตาม 2,300 คน และในส่วนของแอปพลิเคชัน TikTok นั้น สถานีตำรวจภูธรโพประทับช้างมีให้ติดตาม 3 ช่องได้แก่ 1. TikTok ของสถานีตำรวจภูธรโพประทับช้าง ผู้ติดตามจำนวน 1,601 คน 2. TikTok จิตอาสาของสถานีตำรวจภูธรโพประช้าง มีจำนวนผู้ติดตาม 2,285 คน และ 3. TikTok ชุมชนสัมพันธ์ ของสถานีตำรวจภูธรโพประทับช้าง มีผู้ติดตามจำนวน 1,231 คน ส่วนที่ 3 การแก้ไขปัญหาของหมู่บ้านและชุมชนสำหรับแนวทางการแก้ไขปัญหานั้น ประชาชนที่ให้ความสนใจต้องการให้แก้ไขนำนวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้ในการแก้ไขปัญหา ความยั่งยืนในการแก้ไข ไม่ให้ปัญหานั้นเกิดขึ้นมาซ้ำอีก การมีส่วนร่วมของภาครัฐ เอกชนและประชาชนในพื้นที่ ปัญหาที่ 1 สถานีตำรวจภูธรโพประทับช้าง ได้มีการเอ็กซเรย์หมู่บ้านเป็นจำนวน 5 หมู่บ้านแล้ว ปัญหาสำคัญอันดับหนึ่งคือปัญหายาเสพติด และสถานีตำรวจภูธรโพประทับช้าง ได้แก้ไขปัญหาในพื้นที่โดยร่วมงานกับภาครัฐ เอกชนประชาชนให้ความรู้ด้านพิษภัยของยาเสพติด ให้กับโรงเรียนและผู้ปกครอง พร้อมทั้งมีการสุ่มตรวจปัสสาวะนักเรียน เพื่อร่วมกันป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง ปัญหาเด็กแว้น แข่งรถในทาง ท่อแต่งเสียงดัง มาตรการแก้ไขมีดังนี้ 1. จัดให้มีการตั้งจุดตรวจจุดสกัด เพื่อลดการออกมาแว้นของเด็ก 2. ให้สายตรวจรถยนต์ ออกตรวจบริเวณจุดเสี่ยงจุดล่อแหลม เพื่อเป็นการป้องกันเหตุ ในเขตพื้นที่รับผิดชอบ 3. สร้างเครือข่ายภาคประชาชน โดยมีการบรรยายให้ความรู้ 4. สร้างกลุ่มไลน์ของชุมชนหมู่บ้าน เพื่อแจ้งข่าวสารต่างๆ ให้กับตำรวจทราบโดยเร็ว 4. การมีส่วนร่วมของผู้บังคับบัญชา ระดับหัวหน้าสถานี โดยการใช้แอปพลิเคชัน Clubhouse ในการประชุมหมู่บ้านชุมชนจำนวน 2 ครั้งในรอบ 3 เดือน และยังประชุมกับเจ้าหน้าที่ สายงานป้องกันปราบปรามจำนวน 2 ครั้งในรอบ 3 เดือน และยังมีการจัดตั้ง Google Form เพื่อประเมินความพึงพอใจของประชาชน ในการประเมินโครงการในหมู่บ้าน และชุมชนในหมู่บ้านและชุมชนอย่างน้อย 2 ครั้งในรอบ 3 เดือน